สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนำมาฝากกันเช่นเคยสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ต้องบอกว่า AFCchampionleague Elite คู่เมื่อวานนี้สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยของเราเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่น ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ โดยในครึ่งแรกคู่นี้นะครับก็เสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ โดย สาม ลูกนะครับที่คาวาซากิได้ไป สาม ประตูต่อศูนย์จะเกิดขึ้นในช่วงหลังต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในนัดนี้ที่ พ่ายแพ้คาลังนะครับคาบ้านของตัวเองไปศูนย์ประตูต่อสามต้องบอกว่าครึ่งแรกนะครับ รูปเกมเป็นไปด้วยนะครับความสูสีทั้งคู่เลยก็มีจังหวะนะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับแต่ ประตูทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามประตูต่อศูนย์ที่คาวาซากิได้มาได้ในช่วงท้ายของเกมนะครับโดย นะครับ จบเกมนัดนี้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ของบุรีรัมย์อาจจะดูไม่ดีนักนะครับหล่นจากที่สามไปอยู่ที่เก้าของตารางของในสายนี้นะครับโดยคาวาซากินะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่สามแทนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรา โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปัจจุบันนะครับก็มีเจ็ดคะแนนนะครับหลังผ่านไปห้านัดต้องบอกว่านะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับโดย นัดต่อไปนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับสามคะแนนที่จะต้องออกไปเยือนยะโฮดาโรตัสซิมของมาเลเซียนะครับแล้วก็ไปวัดกันนัดสุดท้ายที่จะเจอกับนะครับ อุนซานฮุนไดนะครับของเกาหลีใต้ต้องบอกว่าสองนัดนี้อย่างน้อยๆนะครับต้องมีสี่แต้มเพื่อการันตีเข้ารอบต่อไปโดยใน สายนี้นะครับก็จะเอา หนึ่งถึงแปด นะครับเข้ารอบต่อไปนะครับแล้วก็ต่ำจากนั้นนะครับจากเก้าลงมาถึงสิบสองก็ ตกรอบไปนะครับในเกมรายการ AFCchampionleague Elite นะครับรายการนี้ยังไงก็เหลืออีกสองนัดนะครับที่ เราจะให้กำลังใจบุรีรัมย์ได้อยู่นะครับก็หวังว่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเก็บชัยชนะนะครับทั้งสองนัดที่เหลือให้ได้นะครับเพื่อทำอันดับขึ้นไปให้อยู่ใน หนึ่งในแปดนะครับหนึ่งในแปดอันดับนะครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปตอนนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผ่านไปห้านัดต้องบอกว่ามีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับโดยทั้งหมดนะครับ สิบสองทีมนะครับในสายนี้นะครับในโซนตะวันออกนะครับยังไงก็รอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้ หนึ่งเดียวของไทยนะครับหนึ่งเดียวนะครับตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยของเรานั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคว้าชัยนะครับในนัดต่อไปที่จะไปเจอกับยะโฮดาโรตัสซิมให้ได้แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ